ตอนนี้พี่อ๋อยก็อยู่ที่ แปลงข้าวของปางช้างแม่สานะคะตรงที่เราเรียกว่าหมู่บ้านเดือดช้างซึ่งเราจะทำให้เป็นหมู่บ้านช้างของปางช้างแม่สาบริเวณด้านหลังนะคะเราจะแบ่งเป็นโซนนะคะบริเวณด้านหลังตอนนี้เรานำช้าง ที่มีอายุ สูงอายุอะค่ะช้างที่สูงอายุก็คือช้างแก่มาไว้เป็นบ้านพักช้างชรานะคะก็มีควานดูแลแต่ว่าก็มีความ มีความที่เป็นเหมือนกับไม่มีคนที่จะมารบกวนนะคะตรงท้ายหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของช้างซึ่งเราจะต้องเลี้ยงจนเขาจนเขาสิ้นอายุขัยอะค่ะก็ตอนนี้เลี้ยงอยู่ประมาณสักหกเชือกนะคะส่วนโซนถัดมาก็จะเป็นบ้าน บ้านของควานช้าง บ้านของควานช้างเผ่าเผ่าดาราอั้งนะคะแล้วก็เผ่ากะยอซึ่ง ชนเผ่าดาราอั้งหรือว่าปะหล่องเนี่ยเขาก็มี มีวัฒนธรรมมีวิถีเขาเป็น ชนพุทธนะคะเขาพี่อ๋อย จะนำเรียนว่าเรามีวัดที่นี่ด้วยนะคะสำหรับที่จะปฏิบัติศาสนกิจซึ่งเป็น ศาสนาพุทธแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชนเผ่าดาราอั้งเขาก็จะมีบ้านกระจายกันอยู่นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยพี่อ๋อยก็จะทำ เป็นเป็นโฮมสเตย์นะคะ หลังจากที่พี่อ๋อยปลูกข้าวเหนียวเลี้ยงช้างแล้วเนี่ยพี่อ๋อยก็จะทำพี่อ๋อยจะทำเป็น เกษตรนะคะจะทำเกษตรจะทำเกษตรก็จะปลูกปลูกข้าวปลูกผักปลูกผักปลูกอาหารช้างเพราะตอนนี้พี่อ๋อยทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะคะเราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเป็นปุ๋ยมูลช้างของเราเนี่ยใส่ไปในนาข้าวใส่ไปในแปลงผักแล้วก็ได้ผลผลิตขึ้นมาเราก็จะเอาไปเลี้ยงช้างเลี้ยงคนแล้วก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายเราก็จะ ดำเนินชีวิตตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งขณะนี้พี่อ๋อยมองว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะไม่ว่าเราจะมีคนที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของเอ่อ เอ่อเงินบริจาคหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนื่องจากว่าที่ปางช้างแม่สาเนี่ยเราเลี้ยงช้างเยอะเราเลี้ยงช้างเยอะเราเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตลอดไปด้วยเงินบริจาคเราจะต้องอ่าฝึกที่จะช่วยเหลือตัวเองเราก็จะสอนให้ พนักงานของเราเนี่ยเขามีแนวคิดนะคะมีแนวคิดที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นเรื่องของการปลูกอาหารกินเองการช่วยเหลือกันนะคะเราจะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงปลา เลี้ยงแพะนะคะซึ่งเราจะไม่กินเนื้อนะคะเราจะไม่กินเนื้อเราก็จะเลี้ยงอ่าอย่างเป็ดนี่เราก็จะอาจจะกินไข่นะคะเลี้ยงเป็ดไข่ไข่เสร็จถ้ามีเยอะก็อาจจะไปแปรรูปเป็นไข่เค็มข้าวสารถ้าเรามีเยอะเราก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะแล้วอาจจะนำออกจำหน่ายบ้างนะคะก็อย่าลืมนะคะที่นี่ หมู่บ้านเดอะช้างของปางช้างแม่สาถ้า ยังไงก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยมให้กำลังใจพวกเราคนเลี้ยงช้างนะคะคนเลี้ยงช้างก็ขอบคุณมากๆค่ะค่ะวันนี้พี่อ๋อยสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้พี่อ๋อยก็อยู่ที่ นาข้าวนะคะของ หมู่บ้านเดอะช้างของปางช้างแม่สาค่ะ อันนี้เป็นการสาธิตการปลูกข้าวเหนียวพันธุ์สันปะตองที่เราจะปลูกให้ช้างนะคะตรงที่นาทั้งหมดนี่เป็นของปางช้างแม่สาทั้งหมดนะจะเห็นว่า มีความกว้างนะคะแล้วเรามีนา สองที่ไม่ได้ว่ามีตรงนี้ที่เดียวนะคะทีนี้ ที่เห็นเนี่ยเป็นการสาธิตการสาธิตซึ่งเราจะลงนาจริงเนี่ยในวันที่เก้าสิงหาคมนี้นะคะเราจะมีทีมของช้างที่จะมาช่วยย่ำ ในนาข้าวเราจะมีทีมของ สตาฟของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าที่เลี้ยงช้างแล้วก็พนักงานของปางช้างแม่สาที่มีความตั้งใจที่จะมาปลูกอาหารให้ช้าง เราปลูกในวันแม่แล้วเราจะเกี่ยวในวันพ่อนะคะ ครั้งนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรดีๆให้กับช้างเราเพราะว่าตอนนี้ช้างเราก็มีจำนวนมากแล้วเราก็ต้องเลี้ยงด้วยอาหารหลักซึ่งเป็นหญ้าเลี้ยงด้วยอาหารเสริมซึ่งอาจจะเป็นข้าวเหนียวอาจจะเป็นพวกสมุนไพรหรืออะไรต่างๆเราก็จะใช้พื้นที่ในบริเวณนี้เนี่ยทำเกษตรเลี้ยงช้างค่ะค่ะยังไงพี่อ๋อยก็ขอเชิญมา ร่วมลงนาด้วยกันนะคะปลูกปลูกข้าวเหนียวเลี้ยงช้างค่ะโครงการดีๆของปางช้างแม่สาเจอกันวันที่เก้าสิงหาคมค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ